โอ้โหเนี่ยครับรถตุกๆที่จะเอา มาโชว์ในงาน แข่งรถพรุ่งนี้ครับ
ย่าไม่
รายการนี้รายการระดับโลกเลยครับ ถึงแล้วครับ
พ่อ
สนามแข่งรถ
พ่อ
กำลังจะเลี้ยวเข้า
พ่อจะเขายังไม่แข่งนะหนูขอไปเล่นสนามเด็กเล่นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเขาเขาจะให้เอารถเข้าตรงนั้นได้หรือเปล่าไม่รู้ยังไม่รู้เลย
แล้วหนูแข่งวันไหนวันนี้เหรอไหน
ทางด้านขวามือนี่ก็เป็นสนามบอลเมื่อวานว่าจะมาเมื่อวานนี่ พอดีมีเมื่อวานมี การแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่ครับก็เลย บ่ได้มา เดี๋ยวจะพา แวะชม
โอ้รถตุ๊กตุ๊กเต็มเลยอ่ะ
รถตุ๊กๆเต็มเลย
กี่คันเนี่ย สี่แสน สี่แสน
โอ้โหเนี่ยครับรถตุ๊กๆที่จะเอา มาโชว์ในงาน แข่งรถพรุ่งนี้ครับ งานจะเริ่มพรุ่งนี้ครับผม
หนูอยากไปเล่นสนามอ่ะ
รถตุ๊กๆเกือบน่าจะเกือบร้อยคันครับมารวมตัวกันอยู่นี่หมดเลย โอ้น่าจะเอามาไว้ สำหรับ บริการ นักท่องเที่ยวหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศหน้าสนามแข่งโอ้เข้าไม่ได้แล้ว ไม่ให้รถเข้าแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
โน่นครับสนามแข่งรถอยู่ข้างในเนี่ยครับหน้าตรงเนี้ยเป็น ตรงนี้เป็นทางเข้า น่าจะไม่ให้เข้าไปแล้ว
แต่เดินเข้าไปได้ไหมได้
น่าจะเข้าได้แต่
ห้ามรถเข้า
รถเจ้าหน้าที่ นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็น โซนของเล่นเด็กนะครับ
แต่หนูไม่ชอบเล่นนะเพราะว่าหนูจะโตแล้ว
ปลาโป่งก็มีนะเนี่ย
เอาปลาโป่งได้ไหมอ่ะปลาโป่ง ก็แม่บอกว่าของเล่นเต็มบ้านเต็มนู่นเต็มนี่แล้ว
มาโยกให้ อ่ะอันนั้นอะไร
เอามาโยกโอเค นั่นน่ะเขาให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปได้นะ ได้เฮ้ยเราขึ้นไปเลยดูขึ้นได้
มีของเล่นเด็กด้วย
มันจะอะไรได้ ได้นั่นแหละหนูไปลงตรงนั้นดีกว่า
บรรยากาศก่อนจะมีงานแข่งขัน รถยนต์ทางเรียบพรุ่งนี้ครับ โซนนี้ก็จะเป็นพนมรุ้งจำลองนะครับ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้
มี ไหนอะนู่นเห็นไหมรอยมันอะ นี่ไงเขาทำราวกั้นไว้ให้เด็กเฮ้ยหนูเหมือนเจอนกตายตรงนั้นอะ
อันนี้ปราสาทพนมรุ้งจำลองครับ
มองเป็นก้อนหินเฉยมันคือหิน
อยู่หน้าสนามรถแข่งนะครับ บรรยากาศด้านหลัง
เดี๋ยวกันดูสิมาดูนี่สิลงไปตรงนั้นได้ไหม
ตรงนี้จะเป็นทางเข้าสนาม แข่งรถนะครับ
ขึ้นสะพานนกลงสะพาน นิวตัน